ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tractor BOYz ครับ EP ที่ 6 ครับ EP ที่ 6 ของช่อง Tractor BOYz ครับ วันนี้ ผมได้มีโอกาสมาที่งาน Agritechnica Asia นะครับอ๋ออันนี้คือตัวแทนของคลัตช์ LUK นะครับ เป็นคลัตช์ที่มีชื่อเสียงระดับโลก แต่ว่าทำคลัตช์เกี่ยวกับทุกอย่างของระบบ construction หนักๆ
ครับก็มีทั้งในเรื่องของรถธรรมดาก็มีปิกอัพก็มีเก๋งก็มี
มันจะไม่ได้ยินพี่แน่นอนเพราะมาอยู่กับผม
แล้วก็ อ๋อไม่เป็นไรครับก็บอกทางนี้เดี๋ยวพูดก็ได้ครับผม
นี่ไง
ก็ ทำคลัตช์ก็ไม่แค่เฉพาะ รถไถก็มีทั้งในเรื่องของรถกระบะก็มีรถเก๋งก็มีครับ
โอเคพี่ถือให้ผมหน่อยดิ ไหนๆก็ไหนๆละเอามาครั้งนี้เดี๋ยวผมไปยืนตรงนั้นเนี่ยเราจะได้ เพราะผมมีคำถามที่บอกว่าอยากถามคนของลุกมานานแล้วคลิปนี้สนับสนุนโดย QuickLeasing นะครับ QuickLeasing นะครับมีบริการสินเชื่อให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไทยนะครับมากกว่า 150 สาขาทั่วประเทศและ QuickLeasing นี่ก็เปิดบริการมาอย่างยาวนานนะครับสำหรับท่านใดที่ประสบปัญหากับเงินทุนหมุนเวียนที่ค่อนข้างขาดสภาพคล่องอยู่ตอนนี้ QuickLeasing มีบริการสินเชื่อของรถแทรกเตอร์ด้วยนะฮะ โดยที่ท่านมี 1 คือรถแทรกเตอร์ของท่านนะครับ แล้วก็ 2 คือเล่มทะเบียนของท่านนะครับ ท่านสามารถนำสิ่งนี้นะครับไปขอสินเชื่อยัง QuickLeasing ได้ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ทาง QuickLeasing เนี่ยมีพนักงานบริการถึงหน้าบ้านเลยทีเดียวนะครับ ท่านไม่ต้องนำรถแทรกเตอร์เข้ามายังสาขา เพราะว่านั่นเป็นสิ่งที่ยุ่งยากมากๆ แล้วก็เสียค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับทาง QuickLeasing มีบริการสิ่งนี้ให้นะครับ เพื่อให้การขอสินเชื่อนั้นง่ายดายยิ่งขึ้นนะครับ อนุมัติไววงเงินสูงไม่ยุ่งยากนะครับ โดยสาขาที่150 สาขาทั่วประเทศนะครับ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลยครับ หรือว่าไม่สะดวกก็โทรแจ้งได้ตามที่อยู่เบอร์ติดต่อนะครับ มี Line แอดนะครับ Line @QuickLeasing ครับ อย่าลืมเติมแอดด้วยนะ แล้วก็มี Facebook นะครับ Facebook Fanpage ของ QuickLeasing นะครับ แล้วก็เบอร์โทรติดต่อด้านล่างนะฮะ เงินด่วนสบายใจไป QuickLeasing คือผมอ่ะ อยากจะถามคนที่ทำเกี่ยวกับคลัตช์มานานมากๆนานโคตรๆแล้วว่าคลัตช์เนี่ยมันมีกี่ประเภท แล้วเขาเรียกว่าอะไรบ้าง อะไรคือคลัตช์ผ้า คนทำไมถึงเรียกคาร์บอน คนทำไมถึงเรียกทองแดง หรือคนทำไมถึงเรียก อะไรสักอย่าง everything jingle bell มาก
คลัตช์นะครับจริงๆคลัตช์มันจะมีทั้งในเรื่องของที่เป็นคลัตช์ cover ก็จะมองที่เป็นแบบนี้เป็นคลัตช์
อ่า
cover ใช่ไหมครับ
อ่า
แล้วก็มีคลัตช์ disc ที่เราว่าผ้าคลัตช์เราเรียกหวีคลัตช์กับผ้าคลัตช์
อ่า ครับ
อ่า อันนี้เป็นรถไถนะครับ
ครับผม
คือผ้าคลัตช์เนี่ย ที่เขาบอกว่ามีเป็นผ้าทองแดงผ้าผสมเหล็กที่มันอยู่ที่เนื้
อ่า
อในการผสม
อ่าฮะ
ก็จะต่างกันไปถ้ามองในเรื่องของรถไถเราจะมี2แบบหลักๆเลย
อ่า ครับ
จะเป็นผ้าจะเรียกว่าเป็นแบบออร์แกนิก
อืมอืม
คือแบบเป็นสีดำอย่างนี้นะครับ
ครับ
กับอีกส่วนหนึ่งจะเป็นในส่วนของที่เป็น เป็น sinter หรือเป็นเซรามิก เป็นที่เรียกเป็นแผ่นอย่างนี้
หลายคนในรถไถชอบเรียกว่าคลัตช์ก้อนว่าคลัตช์คาร์บอน
ใช่ครับ
มันคือคาร์บอนเหรอพี่
มันไม่ใช่คาร์บอนครับเราเรียกว่าเป็นเหมือนแบบเป็นเหมือนเป็นเซรามิกอะพวกนี้เป็นเนื้อข้างในเป็นพวกนี้
เออ ผมจำได้ว่าตอนนั้นผมเคยไปอบรมว่าเขาเรียกว่าคลัตช์เซราเมทัลลิกอะไรสักอย่าง
ใช่ครับ
หลายคนอย่าเข้าใจผิดนะ มันไม่ใช่คลัตช์คาร์บอน
อือฮึ
ใช่ไหม
ใช่ครับไม่ใช่คาร์บอน
มันคือคลัตช์เซรามิกหรือเซราเมทัลลิก
ใช่ครับ
เป็นเซรามิกผสม
เป็น ใช่เป็นผสมเนื้อข้างในด้วยอือฮึ
มันทำให้ประสิทธิภาพของมันคือ มันต่างกันยังไงสองอันนี้พี่
ต่างกันยังไงคือตัวเนี้ยจะใช้ในสำหรับเครื่องยนต์หรือ engine ที่มีกำลังที่ไม่สูงมาก ตรงเนี้ยจะใช้สำหรับรถที่มีกำลังหรือ
torque สูง
torque สูงครับ
คือแรงม้า อันนี้คือแรงม้าไม่สูงมากแต่ใช้ตัวนี้
ใช่ครับตัวนี้สำหรับคูโบต้าเราเป็นตัวใหม่ที่ผลิตที่ในไทยเลย
เอา Made in Thailand เลยเหรอครับ
ใช่ครับผลิตในไทยเลยครับ
ก็คือคลัตช์ลุกที่ร้านผมก็สั่งอยู่
ครับผม
ร้านผมสั่งประจำ หลายๆแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ของอเมริกาและแบรนด์ยุโรปครับ ผมบอกเลยว่าในตัวรถของเขามีแบรนด์ตานี้ติดอยู่
อืม
ของจอห์นเดียร์ด้วย ของที่ผมขายแหละจอห์นเดียร์นิวฮอลแลนด์เมสซี่
ครับ อืม
ตีตาลุกอยู่ เนี่ย ตีตาอย่างเงี้ยคุณ
เนี่ยตัวนี้เป็น cover ของตัวจอห์นเดีย
เฮ้ยทำไมขัดเงาอย่างเงี้ยครับ
แต่ผมเอามาตัดให้สวยครับให้ดูสวยงามครับ
อ๋อ โอเค
อือฮึ
ก็คลัตช์ลุกก็เหมือนซื้อของแท้นั่นแหละ เอาตรงๆ เนี่ยผมจะโดนจอห์นเดียร์ด่าปะวะ <laughs> โอเค แต่มันเหมือนนั่นแหละครับ ถ้าเอาตรงๆอ่ะ ถ้าคนที่รู้จริงๆก็มันก็คือใช่นั่นแหละ แต่ว่า
จริงๆเราเป็นเหมือน
ราคา
OE ด้วยครับคือส่งตรงเข้าโรงงานก็มีแท้ติดรถ
ใช่ก็เป็น OEM ให้เขานะครับ
ใช่ครับ
หน้ากล่องก็เป็นแบรนด์ของรถไป พอเปิดมาข้างในปุ๊บ
ใช่
อ้าวเลยนะ
ก็ตีตา LUK
ก็อ้าวเลยครับ ก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของคลัตช์ผ้า ถูกไหมผมเรียกถูกปะ
ผ้าคลัตช์
ผ้าคลัตช์
อ่า
กับคลัตช์แบบ เซราเมทัลลิก
ครับ
เรียกให้ถูกนะทุกคนคราวหลังเซราเมทัลลิก
เป็นหรือว่าเราเรียกว่าเป็น sinter หรือเซรามิกก็ได้
เซรามิกก็ได้
ง่ายๆสั้นๆคลัตช์เซรามิกกับคลัตช์ผ้า
คลัตช์เซรามิก เรียกที่หลังครับ ทีนี้มันมีอีกข้อหนึ่งคลัตช์ตัวนี้มันมีหลายก้อน มีเริ่มตั้งแต่3
3ก้อน4ก้อน5ก้อน
ไปจนถึง12มั้ง ถึงไหม
ไม่ถึง 8 ก้อน
เอ๊ะ8 8 8 8 8 8ในไทยมีถึง8
อืม
ในไทยมีถึง8ครับ ผมเคยขายอยู่
8 ก้อน
ราคาเอาเรื่องอยู่ถ้า8ก้อนในราคาเอาเรื่อง แต่ว่าด้วยการใช้งานคือมันใช้งานได้จริง ใช้งานได้ดีสำหรับ
ใช่ แล้วก็ด้วยคือมันขึ้นอยู่กับกำลังเครื่องยนต์ด้วยไงครับอ่าครับผม
นั่นแหละครับ มั่นใจครับสัญลักษณ์ LUK ครับ ที่บ้านผมขายอยู่
อืม
ร้านอะไรผมทุกสาขาผมขายอยู่ ฝากไว้ด้วยสำหรับโลโก้ของลุกครับ ของบริษัทเขาอ่านว่าอะไรครับ
เชฟเลอร์ครับ แชปเลอร์
ผมอ่านไม่เคยออกสักทีไอ้คำเนี้ย
เนี่ยภาษาไทยก็ได้ครับแชปเลอร์
อ๋อ แชปเลอร์ มันเป็นภาษาเยอรมันนะครับ
อังกฤษนี้แหละครับแต่ว่าเป็นนามสกุลของเจ้าของ
อ๋อภาษาอังกฤษ นามสกุลของเจ้าของ
ใช่ครับ
นำหลาย product มาก ไหนๆก็มาแล้วเขามีหลาย product ครับ
จริงๆเรามีในส่วนของพวกเป็น tensioner ก็มี tensioner ของจอห์นเดียก็มีครับ
ใช่ ผมเห็นอยู่ นี่ก็มีลูกปืนด้วยครับ
ลูกปืนอุตสาหกรรมก็ใช้ในพวกแบบ blower พวกชุดหน้าอะไรเงี้ย
ครับต้องอ่าน
ครับผม
FAG เลยฮะ
FAG ครับ
อ่านไม่อ่านเฟกอ่านเฟกมันไม่ใช่
แล้วแต่คนอ่ะแต่ถ้าแบบเอาแบบจริงๆเขาเรียก FAG กัน
ลูกปืน FAG นะทุกคน เรียกให้ถูกนะ FAG
ครับผมอุตสาหกรรมก็คือตรงนี้เราจุดเด่นก็คือเป็นเหมือนลมดำอ่ะก็คือการแบบสึกกร่อน
สนิมไม่มี สนิมไม่จับ
สนิมไม่จับครับ
เนาะเนี่ยครับก็มีนะก็สัญลักษณ์คุณภาพครับที่ร้านผมก็มีครับได้ขอบคุณมากพี่
ครับผม
สำหรับข้อมูลก็
ยินดีต้อนรับครับ
ฮะมีของที่ระทึก มีของที่ระทึกให้ด้วยเห็นไหมไปทุกแต่ละบูธแม่งได้ของที่ระทึกหมดเลย
มาเยี่ยมบูธได้นะครับ มีถึงวันที่ 27 ครับ
โอ้คงตัดไม่ทันนะครับ
<laughs>
อันนี้คลิปที่ 6 น่าจะอีกประมาณ
อืม
8-9 วันถึงจะลงครับคลิปนี้ครับ
อ๋อครับ
ช่อง Tractor BOYz ครับก็ฝากไว้ด้วยครับ LAG ไอ้ LUK
ปนกันแล้วปนกันแล้ว
แม่จะรวมกันหมดแล้วเนี่ยจะเป็น LAG ไม่ใช่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ก่อนจะจบคลิปวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับสำหรับ QuickLeasing ครับมีมากกว่า 150 สาขาทั่วประเทศนะครับท่านใดแบบว่ากำลังประสบปัญหาเงินทุนหมุนเวียนขาดสภาพคล่องหรือว่ากำลังต้องแบบว่าซ่อมรถครั้งใหญ่ขึ้นมาอย่างเงี้ย มันต้องใช้เงินสดเงินก้อนเงินด่วนมากๆเนี่ยเพราะว่างานก็ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยครับ QuickLeasing เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดของท่านณตอนนี้นะครับวิธีการขอสินเชื่อก็ไม่ยุ่งยากครับเพียงแค่1ครับมีรถแทรกเตอร์นะครับ2ครับมีเล่มทะเบียนนะฮะท่านก็สามารถโทรแจ้งโทรติดต่อหรือไปปรึกษาได้ที่ QuickLeasing ตามช่องทางที่ 1 นะครับ Line OA นะครับ @quickleasing นะครับ 2 Facebook Fanpage QuickLeasing หรือ 3 โทรไปเลยครับที่เบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับสำหรับการติดต่อสำหรับ QuickLeasing ครับอนุมัติไวนะครับวงเงินสูงไม่ยุ่งยากนะครับสำหรับ QuickLeasing การขอสินเชื่อไม่ยุ่งยากนะครับการที่เราจะเอารถแทรกเตอร์ไปที่สาขาเนี่ยมันยุ่งยากมากดังนั้น QuickLeasing มีบริการด้วยนะฮะก็คือให้พนักงานเนี่ยมาหาเราถึงหน้าบ้านเลยเพื่อบริการสินเชื่อให้กับทุกท่านครับเราจะลากรถขึ้นนะขึ้น10ล้อไปที่สาขานี่ก็มันยุ่งยากค่าใช้จ่ายสูงนะฮะติดต่อเลยตาม3ช่องทางนั้นนะครับให้ QuickLeasing ส่งพนักงานมาบริการท่านถึงหน้าบ้านได้นะฮะเงินด่วนสบายใจไป QuickLeasing ครับกลับมาอีกทีหนึ่งครับกราบขอบคุณครับกราบขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์ครับ